ตอนนี้นะครับนะอยู่ที่ปลานินสายน้ำไหลนะครับนะจะมาจับปลาในบ่อกินนะครับ
ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่านะ
อันนี้น่าจะใหญ่กว่าครับขอตาช่างฮะตาช่าง
ใหญ่ที่สุดในไทยครับตัวนี้
โอ้โห
เฮ้ย9 โล 8
เกือบ10 โลอ่ะทุกคน ซาชิมิปลานิลนะครับสดๆเดี๋ยวจะชิมดูว่าจะสดแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NutApiwich นะครับ วันนี้นะฮะนัทจะมาจับปลาในบ่อกินนะครับ <laughs> ตอนนี้นะฮะนัทอยู่ที่ปลานินสายน้ำไหลนะครับ ชื่อร้านว่าอะไรนะครับอีกทีหนึ่งโกหงิ่วใช่ไหมครับ เป็นแบบเนี่ยทุกคน ลายล้อมไปด้วยบ่อปลานิลนะครับนี่น้ำที่เห็นอยู่นี้เป็นน้ำจาก ธรรมชาตินะครับ น้ำตกธรรมชาติ อันนี้เขากำลังจับปลากันอยู่ นี่อันนี้จับปลาอะไรมาครับเนี่ยปลานิล
ตอนนี้ครับ
ใหญ่ที่สุดในไทยครับตัวนี้
ใหญ่ที่สุดในไทยเลยครับ โอ้โหหนักมาก
ปีที่แล้ว9 โล 4
โอ้โห อย่างตัวหนึ่ง9 โลนี่ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
โล900
โลละ900 9 โลก็
998
99 64 6,400
8,100 9981
อะไรนะ เออ99 81โอ้8,100โชว์อีกตัวโชว์อีกตัว โอ้ โอ้
นี่แหละไอ้นี่ใหญ่
ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่านะ
อันนี้น่าจะใหญ่กว่าครับขอตาช่างฮะตาช่าง
ช่างไอ้ดำตัวนี้ ไอ้ดำนี่ใหญ่กว่า โอ้โห ต่อตัว
โอ้ย
10 โลมั้ง
โอ้เกือบ10อ่ะ
9.4
9 โล 4
ใหญ่มาก อันนี้น่าจะเล็กกว่าไปนิดนึงไหมฮะ
เอาสวิงไหมสวิงไหม ทักมือตัวนี้เท่าไหร่
ผมว่าน่าจะ8ปลายๆตัวนี้
ใช่ตัวนี้บางกว่า
เฮ้ย
เปียก
เฮ้ย
9 โล
เฮ้ย
9 โล
9 โล 8ใหญ่ไปปะเนี่ย
8
ทำ
เกือบ10 โลอ่ะทุกคน
มันจะมีแผล
นี่ตัวหนักมากตัวนี้น่าจะแบบ
ตัวนี้ก็ประมาณ9 กิโลกว่า
9 กิโล
9 กิโลกว่านั่นแหละ
อย่ามาเล่นกับปลา สวัสดีครับอันนี้คุณโกหงิ่วใช่ไหมฮะ
ครับ
สวัสดีครับผมขออนุญาตติดไมค์นิดนึงนะ เป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่นะครับ
ใช่ครับชื่อโกหงิ่วเจ้าของดั้งเดิม
อันนี้แบบเปิดฟาร์มมานานยังครับเนี่ย
เปิดฟาร์มนี่ผมเลี้ยงปลามาก็40 กว่าปี ปลาของเรานี่มันจะเป็นปลาที่ว่าไม่เหมือนที่อื่น
ครับ
มีรสชาติไม่เหม็นกลิ่นคาวไม่เหม็นกลิ่นโคลน
โอ้ทำไมอะครับผม
เพราะอุณหภูมิน้ำของเรานี่มันต่ำ
อุณหภูมิน้ำมันต่ำเหรอครับ
ตอนเช้า อยู่ที่ 17-18 องศาอากาศร้อนที่สุดน้ำอุณหภูมิน้ำเนี่ยมันจะอยู่ที่ 24 องศาเอง
อืม
เพราะฉะนั้น มันไม่มีตัวสาหร่ายถ้าเราไปเขื่อนมันจะเห็นสาหร่ายลอยสีเขียวๆนั่นนะไอ้ตัวนั้นนะที่ทำให้ปลาเหม็นขี้โคลนพอกินเข้าไปมันซับเข้าไปในเนื้อทำให้ทั้งตัวมันขี้โคลนเพราะสาหร่ายตัวนี้มันต้อง28องศาขึ้นไปถึงจะเกิดเพราะฉะนั้นน้ำของเรามันอยู่ที่24องศาไม่เกิดแน่นอนก็เลยทำให้เนื้อปลามันไม่เหมือนที่อื่น
ด้วยความที่มันเป็นน้ำจากธรรมชาติด้วยใช่ไหมฮะ
น่าใช่ครับน้ำนี้มีอย่างนี้ตลอดทั้งปีเลย เราไม่ต้องไปใช้ไฟฟ้าปั่นไม่ต้องอะไรไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำนี่คือ
อันนี้คือน้ำใหม่ตลอดเวลาเลยป่ะครับ
น้ำใหม่ตลอดเลยเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกทุกบ่อจะมีน้ำออกตลอดนั่นนะอย่างบ่อใหญ่นี่ก็จะมีประตูน้ำอยู่นู่น
ก็คือทุกบ่อมีที่ปล่อยน้ำ
ใช่มีที่ออกหมดเมื่อกี้ที่เราจับปลานั้นก็มีการลักน้ำดูดจากขี้โคลนข้างล่างออกหมด
แล้วพอมันออกก็คือออกลำธารข้างนอก
ออกไปสู่คลองธรรมชาติขี้ปลาอะไรออกไปขี้ปลาเนี่ยข้างในมันเป็นยังเป็นอาหารอยู่แค่นุ่มเท่านั้นเองมันจะกลายเป็นเศษผงหน่อยนึงพอออกไปข้างนอกปลาในคลองได้กินต่อไม่มีปัญหากับคนในหมู่บ้านข้างล่าง
ดีนะอย่างรอบหนึ่งหรือเดือนหนึ่งขายกี่ตัวหรือเท่าไหร่เองครับ
อย่างถ้าสมัยก่อนส่งตลาดนี่วันหนึ่ง300 โล400 โล
วันละ300โลขายได้วัน
เราจะไม่ได้ขายยกบ่อนะไม่เหมือนกรุงเทพกรุงเทพเขาจับยกเป็นกระชังใช่ไหม
ครับ
ขายยกเป็นกระชังเลยหมื่นตัวแบบนี้ก็ทีเดียวหมดเลยแต่ของเรานี่มันไม่ใช่แม่ค้าจะเอาเนี่ยเราก็คัดไซส์เอาแม่ค้าบอกเอาโลสองเราก็คัดโลสองโลนึงเราก็คัดโลนึงไปแล้วแต่แม่ค้าต้องการ
วันละ300โลกับว่าเดือนหนึ่งก็เป็น900โลเลยเหรอ
วันหนึ่ง300 โลบางวันแม่ค้าขายดีวันหนึ่งเรียก3 รอบ4 รอบ
โอ้
มันเป็นแบบนี้ไงถ้าถือว่าไม่เทศกาลวันสงกรานต์วันอะไรนะวันหนึ่งเป็นพันโลก็มี
วันละ1,000 โลแล้วถ้าเกิดพีคๆเลยอย่างเงี้ยเดือนหนึ่งขายได้กี่โลครับเดือนที่พีคๆเลยครับ
อย่างบ่อนี้ผมเคยเลี้ยง 14,000 ตัวนะ
14,000 ตัว
บ่อนี้600 ตารางเมตรนะผมเลี้ยง 14,000 ตัวขายระยะเวลา3 เดือน 14,000 ตัว3 เดือน
ก็คือเท่ากับ14,000หาร 3ได้ไหร่
4,000 กว่าตัวต่อเดือนโลละ90โลละ100
เดือนละ400,000โอ้ถ้าเกิดว่าทั้งปีก็คูณ12อ่ะ
<laughs> อย่าไปคุณ <laughs> เดี๋ยวตกใจ <laughs> ใช่
โอเคตอนนี้คือแบบอยากกินแล้วนะครับวันนี้ทำเมนูอะไรดีครับ
ครับผม <laughs> ตำสั่งได้เลย
ที่จองไว้เหมือนจะเป็นซาชิมิ
สั่งให้ยังสั่งให้ยัง
เหมือนจองไว้จะ
ซาซิมิอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
ซาชิมิทอดน้ำปลาอะไรเงี้ย
มีอะไรขึ้นไปเลย
หิวหิวหิวขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอานี่ ไป
เนี่ยฮะ ซาชิมิปลานิลนะครับสดๆเดี๋ยวจะชิมดูว่าจะสดแค่ไหนนะครับ ประเดิมนะฮะปลานิลน้ำไหลนะครับจากบ่อเมื่อกี้ปลาเนื้อแบบเนื้อหนักอยู่นะ มาลองเลยดูจากสีแล้วคือแบบ ดูดีนะขอจิ้มแบบว่าไม่ต้องใช้วาซาบิก่อน เฮ้ย
ทุกคนลุ้นมาก
เฮ้ย ความคาวเป็นศูนย์ไม่มีความคาวเลยไม่นึกว่าอันเนี้ย คือปลาในน้ำจืดไม่นึกว่าเป็นปลานิลด้วยซ้ำเป็นเกรดแบบโอมากาเสะเลยอ่ะ
อร่อยปะ
เหมือนกินญี่ปุ่นเลยอ่ะ โอ้ยอร่อยมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับโหที่ทำอาหารดีๆมาให้กินอ่ะ อร่อยมากขนาดปลาในร้านอาหารญี่ปุ่นยังคาวกว่านี้เลยอ่ะใช่ปะ
อืม นี่เด้งเด้งมาก
เด้งกรุบชอบปะ
ชอบมากอร่อยมาก อืม กินไม่หยุดละ
The best The best จริงๆไม่เคยกินปลานิลรสชาติขนาดนี้มาก่อน โอ้โห ไม่รู้จะอวยยังไงแล้วอ่ะ
อืม เฮ้ยดี ดีมาก
เบิ้ลอีกจาน
เหมือนกินปลาญี่ปุ่นเลย
เออ
จริง นะเดี๋ยวลองเอาซาชิมิอันนี้จิ้มกับซีฟู้ดนะฮะแต่ว่าจิ้มกับซีฟู้ดแล้วมันจะเสียรสชาติอ่ะแต่ก็ลองแล้วกัน ไม่แนะนำนะฮะคนอยากกินปลาดิบก็คือจิ้มอันนี้ไปเลยแต่ว่านี่คือเราอยากกิน
ผ่านไหม
นัว
ผ่าน
ตายตายลอง ตาย ตายร้านนี้คือที่สุดแล้ว ที่สุดแล้ว ที่สุดจริงๆจานนี้400 บาทราคาก็ดีนะก็คือแน่น2 ชิ้นกี่ชิ้นดีเอากี่ชิ้นคนละกี่ชิ้น โอเค มาระหว่างรอเดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อนนะครับ ซุปหวานมาก ดีมาก ดีทุกอย่าง มันจะได้แล้ว โอเค คนปลาคือขาวมาก ดูดิ ขาวจริงๆทำไมขาวได้เยี่ยงนี้ อะไรขาวกว่าครับ
ปลา ตอนนี้ปลา
เราเทียบกับเสื้อ เราเทียบกับเสื้อมันเทียบกับหน้านะอันนี้ต้องยอมอ่ะปลาขาวกว่าหน้าอีกอ่ะ เดี๋ยวกินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนเลยอันดับแรก หวานอร่อย โคตรสดอ่ะ เดี๋ยวจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคน โอ้โห อร่อยจนปวดหัว คือถ้าเกิดเรากินแบบซาชิมิมันจะเนื้อแน่นแล้วพอเราไปต้มอ่ะมันเนื้อนุ่มแล้วแบบนุ่มโดยที่มันไม่มีไขมันแทรกแล้วมันไม่เลี่ยนอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ถึงขั้นต้องใช้ช้อนแล้วนะฮะ น้ำจิ้มเขาก็อร่อยซีฟู้ดก็คือแบบถึงพริกถึงขิงนะฮะถึงเครื่องนะครับอร่อยโคตร ไม่มีคำบรรยายแล้ว สุดท้ายอันนี้ นะครับเป็นปลานิลทอดน้ำปลาทุกคนดูดีมากแล้วคือกินง่ายคือเขาแบบสไลด์มาแล้ว ขั้นกว่าของปลาแกะ ก็คือสไลด์มาแล้วก็ทอดให้เรากินเรียบร้อย พร้อมทานนี่สีสวยมาก ดูดีมาก ความต่างเวลาที่เขาหั่นเป็นซาซิมิอย่างเงี้ยแล้วมาทอดอ่ะคือเหมือนกับทุกชิ้นอ่ะมันจะได้สัมผัสน้ำมันใช่ป่ะแล้วพอมันโดนน้ำมันแล้วทอดอ่ะมันจะมีความแบบความกรอบความฟูใช่ป่ะส่วนตัวนะคิดว่าพอมันหั่นเป็นสไลด์บางอ่ะแล้วไปทอดอ่ะเนื้อมันน้อยไปหน่อยมันจะออกไปทางแบบฟูๆอ่ะกัดไปแล้วมันแบบว่ากรอบอะไรอย่างเงี้ยกรอบฟูแล้วเนื้อปลาความอร่อยอ่ะมันหายไปถ้าเกิดเทียบกับซาชิมิกับตัวที่เป็นชาบูอันนั้นคือแบบสุดยอดสุดยอดมากๆแต่อันนี้นะคิดว่าถ้าเขาหั่นหนากว่านี้หน่อยน่าจะอร่อยขึ้นพอมันหั่นใช่ป่ะไปทอดอ่ะความจุยซี่ของปลามันก็จะหายไปด้วยอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ แต่ถือว่ารสชาติก็ดีคือปลามันก็คือปลาจากที่เดียวกันมันไม่คาวนะครับแต่น่าใส่กับมะม่วงอันนี้ อร่อย ลอง นั่นแหละนะคิดว่าถ้าเป็นแบบชิ้นใหญ่แล้วแบบอันนี้น่าจะดีกว่า ถามความชอบส่วนตัวก็คืออันนี้มันที่สุดแล้วอะไม่มีอะไรสู้ได้แล้วอะ และหลังจากนี้ก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงไปกินเฉาก๊วยก่อนกลับอีกรอบนึงแล้วก็เข้าเมืองกับหาดใหญ่อีก5ชั่วโมงนะฮะ บ๊ายบายใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมากินปลานิลนะฮะอันนี้เป็นแบบดีจริงๆนะครับเป็น hidden gem จริงๆนะครับบ๊ายบาย